โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ สักจังธัมโมโสตโพติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ดีโดยชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมในพระธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมในพระอริยสงฆ์ ผู้สืบอริยวงศาคตญาณมาช้านาน จวบจนถึงปัจจุบัน ขอนอบน้อมคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ ขอธรรมอันทำให้จิตสดชื่นตื่นเต็ม จงสถิตในจิตใจผู้ใคร่ธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ก่อนอื่นที่ เราจะได้ฟังการปรารภธรรม ก็ขอแสดงความเสียใจความอาลัยกับลูกหลาน ที่เกิดเหตุการณ์ รถระเบิดแก๊สรถแก๊สระเบิด ที่ไปจาก โรงเรียนพญา พายเรือ อยู่ในเขต ใกล้เคียงเรา ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นได้ ทั้งที่รถนี้ก็ใช้อยู่ในระบบ ปลอดภัยที่สุด และวิ่งอยู่ตลอดเวลา ในการรับใช้นักศึกษาแต่ละรุ่น แต่มาพอมาถึงรุ่น ลูกหลานที่จะไปทัศนศึกษา รุ่นเล็กก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่มีใครอยากจะให้เกิด แต่ก็ห้ามวิบากกรรมของแต่ละบุคคล ที่หมุนวนมาบรรจบพบกันณที่จุดเดียวกันไม่ได้ อันนี้ เราจะได้เห็นสัจธรรมชนิดหนึ่งว่า ไม่มีใครใหญ่เกินสิ่งที่ตนเองเคยทำคือกรรมนั้น หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านผูกเป็นสโลแกนว่า ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ท่านพูดให้เข้าใจว่า ทุกชีวิตนั้นเป็นไปตาม สิ่งที่ตนเองลิขิตชีวิตตนเองไว้ทั้งนั้น ซึ่งแต่ละคนก็ลิขิตในชีวิตของตนเอง ไม่คิดว่า สิ่งที่ตนเองกำลังลิขิตอยู่นั้น จะเป็นชีวิตที่ดีหรือชีวิตที่เลวร้าย แต่ตนเองนั้นรู้ด้วยตนเองว่า ด้วยความหลงก็ทำให้ตนตกลงไปสู่ความเลวร้าย ด้วยความโกรธก็ทำให้โทษตนเองเกิดความเลวร้าย ด้วยความโลภ ในสิ่งที่ไม่ใช่ของของตนก็เกิดผลคือความไม่สบายเลวร้ายขึ้นในชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเส้นทางที่จะพิสูจน์ให้เห็นโดยกรรมนั่นแหละว่า เราได้ไปในเส้นทางที่เราหลง หรือว่าไปในเส้นทางผู้รู้เขาขีดเส้นให้เดิน เส้นทางผู้รู้ขีดเส้นให้เราเดินนั้นก็คือ ทางแห่งมรรควิธา มรรคโลกวิทู มรรควิถีเหล่านี้เป็นต้น มรรคโลกวิทูนั้นก็คือผู้เป็นไปตามมรรคแห่งการรู้แจ้ง มีศีลเป็นทาง มีสมาธิเป็นทาง มีการภาวนาเป็นทาง เป็นทางไปที่จะทำให้ตนเอง ไม่มีความทุกข์ ไม่พบอุปสรรคผ่านพ้น ปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี ศีลนั่นแหละเป็นทาง สมาธินั่นแหละเป็นทาง ปัญญาภาวนานั่นแหละเป็นทาง ที่จะหลุดที่จะลอดที่จะพ้นไปจากกรรมวิบากอันชั่วร้ายทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่ถือว่าบุคคลผู้ที่ เป็นญาติก็ดี เป็นมิตรก็ดี เป็นสหายก็ดี รวมทั้งว่าทุกคนที่มารวมกันอยู่ในสถานลานบุญแห่งนี้ มากมายที่ไม่รู้จักกัน และมากหลายที่เราคุ้นเคยรู้จักกัน ชั้นใดก็ดี ทุกชีวิตนั้น มุ่งตรงไปตามเส้นทางที่เราแสวงหามาแล้วทั้งนั้น และชีวิตนั่นแหละเป็นผู้เดินตามเส้นทางนั้น แม้ว่าไม่รู้จักกันเราก็ยังมาอยู่ที่เดียวกันนะเหมือนวันวันนี้ ได้พร้อมกันถวายพรีแก่ สัมพสัตว์ทั้งหลายที่เรียกว่า วัน ทำบุญให้แก่หมู่ญาติ วันตักบาตรให้แก่ตนเอง วันที่เรามีโอกาสได้ทำให้ตนเองทั้งให้ผู้อื่น เรียกว่าวันศาสตร์ไทย แม้ว่า ผู้ใดก็ตามที่จะ เป็นเชื้อสาย ชาติ ใดก็ตาม แม้อยู่ในที่ใดก็ตาม แต่ขึ้นชื่อว่าโลกแห่ง หลังชีวิตของการสิ้นชีวิตนี้ลีนี้ไปแล้วเนี่ย เป็นโลกอันเดียวกัน คือโลกแห่งจิตวิญญาณ เป็นผู้ที่มาอยู่ร่วมกันไม่ว่าศาสนาใดๆมีบุญที่เราจะรับได้อยู่ที่ บารมีของพระศรีรัตนตรัยเท่านั้น และบารมีของท่านทั้งหลายเหล่าใด ทำไม ท่านที่เป็นเชื้อชาติต่างภาษาต่างประเทศ เขาถึงมีโอกาสได้มาร่วมมารวมอยู่กับพวกเรา ก็เพราะท่านทั้งหลายเหล่านั้น มีโอกาสได้เข้ามาถิ่นแคว้นแดนไทย มากราบไหว้บูชาวัดวามาศาสนา พระพุทธองค์กราบไหว้บูชา พระสัทธรรมกราบไหว้บูชาทัศนานุตริยะ คือเห็นภาพวัดวาศาสนาก็ทำให้เกิดความดีใจ เป็นสุขใจสบายใจ ท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็ยังเกี่ยวข้องกันกับ พระสัทธรรมเกี่ยวข้องกับพระศาสนาของพระพุทธองค์ จึงได้มีโอกาสได้เกี่ยวข้องเป็นเครือญาติซึ่งกันและกัน แม้ว่าบุญกุศลใดๆที่เขาได้เห็นก็เป็นบุญตาเขาได้มาก็เป็นบุญตน เขาได้ฝึกฝนก็เป็นบุญตัวเองก็ได้มีโอกาสได้ บุญในศาสนาจากพระสกิทาคามีบ้างพระอนาคามีบ้าง พระโสดาบันบ้างรวมทั้งผู้ประพฤติดีผู้ปฏิบัติชอบ ผู้ที่มีธุลีบังดวงตาน้อยจนถึงที่สุดพระอรหันตเจ้าเป็นต้น ก็ได้มีโอกาสเกี่ยวข้องกันกับสัตว์โลกทั้งหลายอยู่เนืองนิด พวกเราจึงมีชีวิตจิตวิญญาณที่เหมือนกัน เรียกว่าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเกี่ยวข้องกันด้วยความรู้สึก <coughs> ที่ไม่ได้ ปรารถนาจะเป็นญาติแต่ก็ได้เป็นญาติปรารถนาไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องก็ได้เป็นพี่เป็นน้อง ล้วนแล้วแต่ว่าใครจะมีศีลเสมอกัน มีความเห็นเสมอกันมีทานบารมีเสมอกัน มีทิฏฐิเสมอกันมีปัญญาเสมอกัน ทานดีนะเออดีศีลดีนะเออดีภาวนาดีนะดี ใครเห็นสิ่งเหล่านี้ดีกันเขาเรียกว่าจะไปสู่ ไปพบไปอยู่ในสถานที่ที่เดียวกันเพราะเขามีบุญเสมอกัน ไม่ได้ขัดกันไม่ได้ขวางกันไม่ได้ <coughs> ประทุษร้ายกันเมื่อเรามาทำบุญก็อนุโมทนาบุญร่วมกัน แม้ในที่สุดเราที่อยู่เกิดอยู่ในมนุษย์ยังเป็นมนุษย์อยู่ ก็ได้มีโอกาสถึงวันศาสตร์ได้แผ่เมตตา ทำบุญอุทิศหาแบ่งบุญกุศลให้แก่ญาติทั้งหลาย ญาติของเรานั้นไม่ใช่มีเฉพาะที่อยู่ในสายเลือด ญาตินั้นเป็นผู้ที่ เคยได้เห็นก็มีไม่เคยได้เห็นก็มี ไม่เคยพูดไม่เคยจาหรืออยู่ร่วมกันมาไม่รู้จักกันก็มีในโลกนี้ เพราะฉะนั้นบางคนอาจเคยเป็นญาติผู้ใหญ่ผู้ที่เราไว้ใจและเคารพนับถือ องค์สมเด็จพระชินสีห์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธออย่าได้ประมาทในเรื่องกรรมเลย เพราะเราตถาคตนั้นตรัสรู้ในเบื้องต้นก็เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ และรู้วิบากกรรมของสัมพสัตว์ทั้งหลาย ว่าเขาเกิดมาได้เพราะเขาทำกรรมนั้นและเขาจะตายเพราะโลกนั้นกรรมนั้น และเขาได้เกิดเป็นมนุษย์เพราะกรรมนั้นและเขาจะตายจากโลกมนุษย์ไปสู่สัตว์อื่นไปสู่ชีวิตอื่นเพราะเขาทำตั้งแต่โลกมนุษย์ไปสู่กรรมอันนั้น เห็นวิบากกรรมของสัมพสัตว์ทั้งหลายเรียกว่าอตีตังสยาน อนาคตังสยานพระองค์ก็ทรงเล็งเห็น ว่าเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วสัมพสัตว์หรือมนุษย์ทั้งหลายนั้น ถ้าเกิดอยู่ในมนุษย์สั่งสมกรรมอันใดไว้ อาจจะมีความรู้สึกว่ารวยขนาดที่ เหลือกินเหลือใช้ใช้ยังไงตลอดชาติคนก็ไม่หมด แต่ตัวเองกลัวจะหมดเลยไม่กล้าทำบุญก็มี แต่บางคนนั้น หาเช้ากินค่ำหรือมีเท่าไหร่ก็ใช้ปัจจัยแปลเป็นสภาพบุญทั้งหมด ทำไมมีเท่าไหร่ใช้ปัจจัยในโลกแปลเป็นบารมีบุญของตน เพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นกลัวว่าชาติต่อไปจะไม่มีกินไม่มีใช้ ก็พยายามสั่งสมบุญกุศลแปลสภาพสมบัติของตนให้เป็นสมบัติทิพย์เป็นสมบัติอันวิเศษต่อไป บุคคลจึงมีความรู้สึกว่าแตกต่างกันตที่เกิดมาและสั่งสมสิ่งใดไว้ ในวิบากกรรมของตนเองไม่เหมือนกันของแต่ละบุคคล เกิดมาสวยเกิดมารวยเกิดมาเก่งเกิดมาดี หรือเกิดมาด้วยชีวิตนี้มีแต่ความไม่น่ารัก จะเรียกว่าอัปรีในชีวิตของตนเองก็เพราะ ตนเองสั่งสมสิ่งที่ไม่ดีไว้ ไม่ดีอย่างไรตนเองนะรู้ ดีอย่างไรตนเองนะเห็น แต่ยังกลับลำไม่เป็นนะถ้าว่าไม่ดีก็กลับทำความดีเสียให้ดี พูดไม่ดีก็กลับลำเสียพูดเสียให้ดีคิดไม่ดีก็กลับลำเสียพูดให้ดีก็ดีตรงนี้เลย แต่ถ้าไม่คิดที่จะกลับก็เรียกว่าไม่กลับเนื้อไม่กลับตัวไม่กลับใจ แล้วหลงไปในทิศทิศทางชีวิตตนเอง ที่ตนเองเคยสั่งสมไว้จนเป็นนิสัย จนเป็นอุปนิสัยจนเป็นสันดาน และถอนไม่ขึ้นสิ่งนั้นก็ไม่สามารถที่จะเอาบุญกุศลอะไรไปช่วยใครได้นอกจาก การเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปเรียกว่าพระศรีอริยเมตไตรเท่านั้นที่จะช่วยคนเหล่านั้นทั้งหลายได้ขึ้นจากวัฏวังวนไปสู่แดนหลุดพ้นคือพระนิพพาน แต่เมื่อใดเราสามารถที่จะเรียนรู้พระสัทธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เข้าใจแล้ว แล้วเราก็กลับคำทำตนให้เป็นคนมีศีล มีสมาธิมีปัญญาภาวนาเดินทางสายกลาง คือไม่มีความรู้สึก ใช้อารมณ์ที่เป็นโทษใช้ความโกรธที่เป็นชีวิตไม่มีคุณค่าใช้ปัญญาที่ไม่เกิดคุณ ให้รู้จักใช้ชีวิตกับบุญที่ตนเองเป็นไปอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาทรู้จักสั่งสมทรัพย์อันเป็นทิพย์ ทรัพย์อันเป็นทิพย์นี้ไฟไหม้ก็ไม่ได้ นั่นคือทานบารมีทรัพย์อันเป็นทิพย์นั้น ฟ้าฝนดินถล่มทลายถมทับทับถมไปก็ไม่ได้ ไฟไหม้ก็ไม่ได้โจรก็ลักไปไม่ได้นั่นคือทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมบารมีเหล่านี้เป็นต้น ที่เราได้มีโอกาสได้กระทำอยู่ทุกพระทุกศาสนา ทุกวันสำคัญทางพระศาสนาเราก็ได้มีโอกาสกระทำอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นขอให้ บุญกุศลที่ตนได้ก่อ ได้หอบได้ห่อได้กอบได้กำเอาตามการกระทำของตนเองในบัดนี้ ด้วยใบหน้าอันเบิกบานแช่มชื่นสดใส ไม่ต้องกังวลวิตกเลยว่าชีวิตต่อไปในเบื้องหน้าเราจะมีความทุกข์ ไม่ต้องวิตกกังวลเลยว่าชาติต่อไปเราจะเกิดมาในถิ่นที่ยากไร้กันดาร เกิดมาในชาติใดๆก็ตามเหมือนกับว่าเราได้เกิดร่วมประเทศชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแล้วหลายพระองค์ ได้เกิดมากับพระอริยสงฆ์แต่ละยุคมาแล้วหลายๆท่าน หลายๆรูปได้เกิดมาอยู่ใกล้ท่ามกลางคนดีดีทุกๆคนที่อยู่ใกล้เราเป็นผู้ที่มี ทานดีศีลดีบารมีอยู่รอบๆเรา จึงได้นับชื่อได้ชื่อว่าเราเป็นคนมีบุญมีวาสนา แล้วเราจะกอบกำเอาอะไรในชีวิตของเราที่เราอยู่ในสิ่งที่ดีแล้วนี่ นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตือนตนเตือนตนให้ ออกจากผิด ตรงตนเตือนจิตตนได้อยู่ทุกเมื่อ ตนเตือนตนตนได้ได้ถูกเตือนด้วยตนไม่คลุมเครือ จนหมดเชื้อหมดไฟใจสบาย พอเรามายืนอยู่ตรงจุดของในพระรัตนตรัยแล้วนี่ ร่มเงาของพระอริยเจ้า มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นผู้นำทางนี่ แสงสว่างนี่อยู่โชติช่วงอยู่กับการดำเนินชีวิต ไม่มีคำว่ามืดมิดไม่มีคำว่าโอดโอยควรคลางมีแต่แสงสว่างและเสียงอวยชัยให้พร จึงได้นับได้ว่าเราได้เกิดมาในถิ่นที่ไม่ลำบากไม่ยุ่งยากเหมือนที่อื่น โจรขโมยก็ไม่ได้ ทำให้เราเดือดร้อนเข็นฆ่าชิงปล้น ฆ่าครอบครัวฆ่า ชีวิตของคนในครอบครัวเราให้ทุกข์ทรมาน อย่างมากก็แค่เราเสียทรัพย์ไปเพื่อเป็นการชดใช้หนี้กรรมเก่า และเมื่อเราไม่จองเวรกับสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเราก็จะได้ทรัพย์อันประเสริฐจากความขยันขันแข็งของเรา และผู้ที่เห็นเราขยันขันแข็งเนี่ยให้พรทุกวันทุกวันจากความขยันของตนเองนี่ก็คือบิดามารดาพรหมของลูกเทวดาที่ประจำวงตระกูลของตนเองก็คือผู้ที่จะเนรมิตชีวิตของลูกให้ไปสู่ความสุขสบาย ในอนาคตเพราะฉะนั้นเส้นทางของชีวิต ที่เราจะต้อง พยายามเดินไปอยู่ทุกวันพร้อมๆไปกับความแก่ชราของร่างกายและวันเวลาที่ไม่หมุนกลับนี้ เป็นชีวิตที่เราประมาทไม่ได้ และเป็นชีวิตที่เราเหลือน้อยเต็มที เอาพุทโธมาไว้ในใจเอาธัมโมมาไว้ในสติ เอาสังโฆมาไว้เป็นที่ระลึกเอาพระรัตนตรัยมาตั้งไว้เป็นฉัตรชัยเฉลิมพล ให้ชีวิตเราทุกคนได้มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ แบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลโอบอ้อมอารีไมตรีกับทุกคน บนเส้นทางของ ผู้ให้ย่อมยิ่งใหญ่เสมอ โดยอำนาจแห่งคุณธรรม โดยอำนาจแห่งบุญกุศล โดยอำนาจของบุญบารมีจงให้เรามีสติแก้ไขปัญหา มีปัญญาประคองตน ให้ปฏิบัติธรรมให้ถึงซึ่งมรรคผลไม่ลำบากกาย ในเมื่อมีชีวิตไม่ลำบากจิตเมื่อที่จะดำเนินชีวิตไป ให้มีแต่ความสดใสสดชื่นเบิกบานตื่นเต็ม ด้วยอาริยธรรมที่ประจำไว้ในใจคือเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ให้พ้นทุกข์พ้นโทษมหาชนคนทั้งหลาย พ้นเสียแล้วซึ่งการเกิดแก่เจ็บตาย เราก็สบายขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้านิพพานเอ่ยขอพระธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว จงเป็นประทีปนำทางส่องสว่างให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายให้เป็นผู้รู้แจ้งแห่งสัจธรรม และให้มีชีวิตอย่างอยู่สุขสบายปลอดภัยไร้โรคโชคดี ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยอำนาจแห่งคุณพระและกุศลเป็นที่ยิ่งยิ่งด้วยเถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ